สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อก็มาอัปเดตเช่นเดิมนะคะ ตอนนี้เนี่ยครูตั้งครรภ์แบบ ไอ วี เอฟ อิ๊กซี่ นะคะ เข้าสู่สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด แล้ว เย้ โอเค สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะมาแชร์กับทุกคนก็คือว่านี่ไม่ใช่เป็นการทำ ไอ วี เอฟ อิ๊กซี่ ครั้งแรกของครู ครูเคยทำครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองมาแล้ว แล้วก็ไม่ติดค่ะ มาติดครั้งที่สาม หรือว่าติดครั้งแรกตอนกลับไปทำที่เมืองไทยค่ะ จะมาบอกเคล็ดลับว่าทำไมถึงติดในรอบนี้ แรกก่อนเลยต้องบอกว่ารอบเนี้ยตอนที่ครูกลับไปที่เมืองไทยนะคะ ครูอยู่เมืองไทยเป็นเวลาเกือบๆสี่เดือนด้วยกัน โดยให้เวลากับตัวเองว่าฉันจะพักผ่อนให้เต็มที่ นั่นก็แปลว่าครูหยุดสอนโยคะคนท้องเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูจะมีสอนบ้างในวันพุธตอนเช้าหรือวันเสาร์ตอนเช้า และครูงดออกกำลังกายหนักๆอย่างที่ครูเคยออก เช่น ครูเคยฝึก weight training ครูเคยฝึก HIIT workout หรือหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ เอฟ สี่สิบห้า ครูก็หยุดไปเลยในช่วงนั้น นั่นเป็นสิ่งหนึ่งเนื่องจากมีงานวิจัยพบว่านะคะ ในผู้หญิงที่มีภาวะที่มีบุตรยาก สิ่งหนึ่งมันแล้วแต่คนเนาะ แต่สำหรับครูอ้อเองอ่ะ เนื่องจากว่าเคยมีประวัติเป็นเรื่องของไฮเปอร์ไทรอยด์ ดังนั้นงานวิจัยจึงพบว่ากลุ่มคนประเภทนี้โดยเฉพาะคนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ควรงดออกกำลังกายหนักๆ โดยเฉพาะในช่วงที่จะทำการหรือย้ายตัวอ่อนค่ะ ข้อที่สอง บอกได้เลยว่าบรรยากาศของเมืองไทยแตกต่างจากของดูไบมากๆ เพราะว่าการกลับไปเมืองไทยเนาะ อาหารการกินก็หาง่าย อยากจะกินอะไรก็หาได้ง่ายมาก เราจะขับรถ เราจะขึ้นรถเมล์ไปที่ไหน สิ่งหนึ่งที่คุณว่าเห็นบ่อยๆก็คือเราเห็นวัดวาอาราม เห็นปุ๊บสาธุขึ้นมาทันที ขอพร ผ่านวัดแขกเห็นปุ๊บ ขอพรจากพระพิฆเนศ พระแม่รัศมี พระอุมาเทวี ผ่านมัสยิดอิสลามก็อินชาอัลลอฮ์ มัชาอัลลอฮ์ ผ่านโบสถ์คริสต์นี่ก็เลยขอให้พระเจ้าโปรด คือมันได้บรรยากาศที่แตกต่างจากการอยู่ที่ดูไบค่ะ ทำให้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้เชื่อว่าครู ตั้งครรภ์ครั้งนี้ อันที่สาม เรื่องของยาจีน ต่อมาจากไอ้ข้อเมื่อกี้เลย เนื่องจากการอยู่เมืองไทยจะหาอะไรก็ง่ายมาก ดังนั้น ลูกศิษย์ของครูท่านหนึ่งที่ตั้งครรภ์จากการทำ ไอ วี เอฟ อิ๊กซี่ เช่นเดียวกัน ลูกศิษย์ก็เลยครูขาครูต้องทานยาจีนของคุณหมอเกษมค่ะ นี่ก็เดินทางไปนนทบุรีเลย เพื่อไปหาคุณหมอเกษม หรือหมอแม่ในการตรวจเช็คชีพจรของเราทั้งระบบปอด ลำไส้ ตับ ไต มดลูกทั้งหมดทั้งมวล แล้วมีการปรับยาต่างๆ เพื่อสร้างสมดุลในร่างกาย นี่เลยแบบว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้การตั้งครรภ์ครั้งนี้ขอบคุณยาจีนของคุณหมอเกษมมากๆเลยค่ะ ที่สี่ขาดไม่ได้เลยก็คือการทำ ไอ วี เอฟ อิ๊กซี่ ที่ BCCIVF ค่ะ ที่โรงแรมคอนราดนะคะ ดีมากๆ คำว่าดีของครูก็คือนะ ค่าใช้จ่ายในการทำ ไอ วี เอฟ อิ๊กซี่ ทั้งที่ดูไบกับทั้งที่เมืองไทยเนี่ย ราคาไม่ต่างกันมาก เมืองไทยน่าจะถูกกว่า ไม่ต่ำกว่าอาสักแสนหนึ่งโดยประมาณ แต่สิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างเนื่องจากว่าคุณหมอบอลเจ้าของ BCCIVF แล้วก็ทีมพยาบาล ทีมพี่ๆน้องๆที่ทำงานร่วมกันในคลินิกน่ารักมากๆ คุณหมอสามารถตอบคำถามของเรา ตอบคำถามคุณสามี สามีอ้อเป็นชาวต่างชาติ ดังนั้นทุกคำถามแกสามารถตอบเป็นภาษาอังกฤษได้เป็นภาษาไทยได้ แล้วนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นไอ้หนูจะไม่ถามทุกคำถาม และคุณหมอบอลตอบได้ทุกคำถาม ทำให้เรารู้สึกประทับใจมากๆ จนกระทั่งถึงตอนนี้นะคะ อ้อยังมีกลุ่ม ไลน์ ของ BCCIVF เวลาที่อ้อมีคำถามอะไรใดๆ เพียงแค่อ้อส่ง message ไปถามเพื่ออัปเดต การตอบการ response การ reply ของพี่ๆน้องๆพนักงานและพยาบาลรวดเร็วดีมากๆ ถ้าใครสนใจนะคะ เป็นอีกหนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำให้ไปปรึกษา เพราะว่าคุณหมอบอลเก่งมากๆ และการให้บริการของ BCCIVF ยกให้เลยว่า the best ของ เอ็น แอล พี สิ่งหนึ่งที่ว่าทำแตกต่างจากการทำ ไอ วี เอฟ อิ๊กซี่ เมื่อสองครั้งที่แล้วก็คือการอาที่อ้อลงเรียน เอ็น แอล พี Coaching เอ็น แอล พี มันเกี่ยวกับเรื่องของการปรับแต่งเส้นประสาทของเราว่าง่ายๆ คือการที่เราพูดคุยและทำกระบวนการบางอย่าง เพื่อให้จิตใต้สำนึกของเราอะรับรู้ว่าตอนเนี้ยฉันเป็นคุณแม่นะ มดลูกของฉันพร้อมที่จะเป็นบ้านหลังแรกให้กับลูกของฉัน ดังนั้นการที่อ้อทำกระบวนการ เอ็น แอล พี อ้อทำในเรื่องของ Hypnotherapy อ้อทำในเรื่องของการใช้ Pendulum การที่พูดคุยกับจิตใต้สำนึกของตัวเอง เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะการที่เราได้รับพลังงานบวกจากคนอื่นๆนะคะ เราได้รับเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ แต่เราไม่มั่นใจหรอกว่าเราจะได้รับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ แต่การที่เราเพิ่มพลังบวกให้กับจิตใต้สำนึกของเราเองอ่ะ เราได้รับพลังงานเต็มๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และหน้าที่ของจิตใต้สำนึกคือ เขาทำหน้าที่ในการทนุบำรุงร่างกายของเรา ดังนั้นเขารู้แน่นอนว่ามดลูกของเราอ่ะเข้มแข็งแข็งแรงแข็งแกร่งอุดมสมบูรณ์ และพร้อมที่จะเป็นคุณแม่แน่ๆ แต่มันเกิดจากการทำกระบวนการ ดังนั้นถ้าใครที่สนใจนะ อยากให้เรียนรู้เพิ่มเติมที่สำคัญนะคะ ใครที่เตรียมตั้งครรภ์แล้วอยากรู้เรื่องนี้มากขึ้น อ้อรับโคชชิ่งนะ แน่ขายงานตัวเองนิดนึง เพราะตอนนี้อ้อเป็น เอ็น แอล พี Coach นะคะ อยากช่วยให้ทุกคนที่มีความตั้งใจ อยากจะตั้งครรภ์นอกจากสิ่งเหล่านี้ที่อ้อพูดไปอีกหนึ่งสิ่งก็คือการเข้ากระบวนการ เอ็น แอล พี เพื่อให้จิตใต้สำนึกของเราเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้น เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ จากแม่ของเราค่ะ ถ้าตอนนี้ใครที่ยังมีคุณแม่อยู่ การที่เราได้รับพลังงานจากแม่ของเรานะ ได้แบบสร้างสัมพันธไมตรี ได้ทำกิจกรรมร่วมกับแม่ตลอดระยะเวลาเกือบๆสี่เดือนที่อ้ออยู่ที่เมืองไทยนะ คืออ้อบอกได้เลยว่าได้รับพลังงานจากแม่เยอะมากๆ เพราะในวันหนึ่งเราก็จะเป็นแม่เช่นเดียวกัน เราเข้าใจอารมณ์ของความเป็นแม่และตอนนี้เขาพร้อมที่จะเป็นคุณยายให้กับหนูน้อยอนันดาเช่นเดียวกันค่ะอุ๊ยขอบคุณคุณสังวานมากๆ ขอบคุณพลังงานจากคุณแม่ที่ส่งให้เรา ซึ่งเราส่งต่อให้อนันดา อนันดาลูกของอ้อนะ และมาข้อสุดท้ายค่ะ เชื่อหรือไม่ ถ้าใครเพิ่งไปฟังที่ค่ะ ครูก้อยเจ้าของเพจเนาะที่เป็น Baby and Mom ที่เขาขายเกี่ยวกับเรื่องของโปรตีนนู่นนี่นั่น เขาเพิ่งลงขายผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ใช่ไหม ตัว โปรไบโอติก สิ่งหนึ่งที่อ้อทำแตกต่างก็คือตลอดระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมา อ้อทาน โปรไบโอติก ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่อ้อไม่ได้ทำเมื่อปีที่แล้ว และที่อ้อทำเนี่ยคืออ้ออ่านงานวิจัยของครูก้อยด้วยซ้ำ เนื่องจากงานวิจัยพบว่าถ้าเรามีตัวแบคทีเรียดีในระบบลำไส้ของเรา เขาจะช่วยดูดซึมอาหารดีๆ การที่เราทานยาจีนเมื่อกี้ที่อ้อบอกอะยาจีนจะซึมเข้าสู่ร่างกายได้ยังไง ถ้าลำไส้ของเราไม่ดีพอ ดังนั้นอ้อก็ทานตัวโปรบิก้าตลอด หก เดือนที่ผ่านมาและอยากจะบอกคนว่านะคะ ใครที่มีความตั้งใจอยากจะตั้งครรภ์ สิ่งหนึ่งลองเช็คดูซิว่าร่างกายของเรามีแบคทีเรียดีเพียงพอหรือเปล่า เพราะอย่างน้อยเขาช่วยให้ระบบลำไส้ของเราดี ระบบการย่อยอาหารดี ระบบการดูดซึมอาหารดีๆ ทานอาหารดีแค่ไหนก็แล้วแต่ มันจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราได้ยากมาก ถ้าระบบลำไส้ของเราอ่ะมันไม่ดีพอ ดังนั้น wrap up เลย ข้อที่หนึ่ง เรื่องของยาจีน ข้อที่สอง เรื่องของบรรยากาศอาหาร แน่นอนว่ามันรวมไปถึงเรื่องของการมูเตลูด้วยเนาะ ข้อที่สาม การที่อ้อเข้าเรียน เอ็น แอล พี พูดคุยและทำงานกับจิตใต้สำนึกของตัวเอง ข้อที่สี่ พักผ่อนจริงๆค่ะ การกลับไปเมืองไทยอ้อพักผ่อนจริงๆ ข้อที่ห้า เป็นเรื่องของทีมหมอ ทีมพยาบาล พี่ๆของ BCCIVF ข้อที่หก เป็นเรื่องของตัวโพบิก้าหรือตัวโปรไบโอติก และข้อที่เจ็ดสำคัญมากๆ พลังจากแม่ของเราสู่ตัวเรา เพื่อที่เราจะได้ส่งต่อพลังงานบวกนั้นให้กับลูกของเราค่ะ คน โชคดีนะคะสำหรับใครที่เตรียมตัวที่จะเป็นคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่พลังงานบวกจากตัวเราสำคัญมากๆ เพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวเราเพื่อเราจะได้ส่งต่อพลังงานบวกให้กับลูกในครรภ์ของเรานะคะ